เฮ้ยกาฟิลนายทำอะไรน่ะ เจ้ากาฟิลน้อย หวัดดีท่านผู้ชมหน่อยสิกาฟิล มาหวัดดีท่านผู้ชมหน่อย เดี๋ยวเล่นตัวสิ นี่มันคือ กาฟิลที่ ตัวใหญ่ที่สุดนะครับผม หนักประมาณสามโลได้มั้งเนี่ย ดูสิดูตัวมันดิ เห็นปะ โอ้โห กาฟิลแกต้องออกกำลังกายมั้งนะถ้าไม่งั้นแกจะตัวอ้วนหนึ่ง หนึ่งรอบ อีกสักรอบหนึ่ง สอง โอ้โหดู ถ้าหลัดทอนมันออกกำลังกายเนี่ยทุกคนดูตัวมันเบลเลอร์ ใหญ่กว่ามือผมอีกกับ กาฟิล แกนี่เอาแต่นอนอย่างเดียวเลยใช่ไหม นอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมเจ้ากาฟิลน้อย กาฟิล เองจะนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย กาฟิลอย่าหนีฉันไปสิ มันหนีไปแล้วนะทุกคน มันจะเจออะไร เหมือนจะมันมันจะเจออะไร อุ๊ย แม่เหมียว เจอแม่เหมียวทุกคน
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
เจอพวกกันเอง
กาฟิลเองแกมาแอบที่นี่สิเร็วๆเร็วๆรีบมาแอบตรงนี้
กำลังไม่ใหญ่อยู่ มองมาแบบ เนี่ย เกิดอะไรขึ้น มันมองอะไร โอ้ รู้แล้วมันมองอะไร เจ้าเสือน้อย
เดี๋ยวเองรอข้าก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวข้าจะโทรหาเจ้านายของข้า
แล้วก็หันไปหันมา จะทำอะไรไว้เนี่ย กาฟิล กาฟิล ไม่สนใจ
ตอนนี้เจ้านายของข้าบอกกับเจ้าว่าห้อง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  แกโดนเจ้านายของข้าแน่ วันพรุ่งนี้แกโดนแน่นอน
เมียไอ้แมวมันเลียตัวเองทำไมวะ
ใช่เพราะว่าฉันได้กลิ่นปลาเค็มของเจ้านั่นเอง
นี่ นี่ นี่นี่นี่
ไหนไหนไหนเอามาฉันดูด้วยสิ
นี่ เท่าไหร่วะเนี่ย
อะไร
ทำแล้วเนี่ย ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ยเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยไปดีกว่า
อันเท่าไหร่อะกองส่งหนังไก่อะ
โรคจิตสุดๆเลยแอบถ่ายก้นของฉัน
เนี่ย
กำลังจับผิดมันอยู่ว่ามันทำอะไรวันเนี้ย ไอ้กาฟิลเนี่ยมันทำอะไร ภายในหนึ่งวันมันจะทำ กระพริบตา มันกำลังกระพริบตามันกำลังจะหลับ ตอนนี้มันกำลังนอนหายใจอยู่ตอนนี้ เฮ้ยกระพริบตามันหันมาทางนี้ แมวเป็นดาราดัง ซุปเปอร์สตาร์ ขอถ่ายใกล้ๆหน่อย อืม เห็นปะล่ะ
บอกว่าไม่เอาก็ยังจะถ่ายอีกเหรอฮะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ดี ดี แลบลิ้นมาแลบลิ้นมาอีกทีนึงดี อึ๊บ สวยสวยดี คนก็ไม่มีอะไรทำ นี่เหมือนนี่ ทางนี้ทางนี้ แหมยิงยิง พอกล้องมาทางนี้มันตลก แมวมันยิงเหรอเนี่ยนะ ทางนี้เพื่อนอย่ายิงอย่ายิง กาเฟล ทางนี้อย่ายิง ดีดี โอเค รูปสวย ดี ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยว เงี้ยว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  เงี้ยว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  เฮ้ยสวยสวย นายเข้มดี ปึ๊บ ตอนนี้เราอยู่ในป่าดงดิบ เจอเสือหนึ่งตัว กำลังนอนอยู่ มันไม่ทำอะไรเลยจริงๆนอนแล้วก็เลียขนแล้วก็นอน แล้วก็เลียขน ดี สวย จะติดตามมึงไปโอเค เขาอยากดู มันบอกว่า <laughs> อย่ามายุ่งกับเรานะ และ ไปละมันหาที่ละ มันหนีอะเนี่ย ไม่เหมือนแบบว่าไม่อยากให้เข้าไปใกล้ ไม่อยากให้เข้าไปใกล้อะ นี่จับจอไว้ใน อืม จอไว้นี่ต่อหน้าเลยนี่
เอาล่ะ พอได้แล้วนะเลิกถ่ายฉันได้แล้ว ฉันจะไปทำธุระของฉัน
หนูจะดูที่กาฟิลมันจะทำอะไร